ท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผมพลเอกเลิศรัตน์ รัตนวานิช สมาชิกวุฒิสภาในฐานะประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณาร่างพระราชบัญญัติการเข้าชื่อเสนอข้อบัญญัติท้องถิ่นพ.ศ. ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณนะครับท่าน สมาชิกวุฒิสภาทั้ง6ท่าน ที่ได้ศึกษา รายงานฉบับนี้ ได้พิจารณาข้อสังเกตต่างๆที่กรรมาธิการได้ นำเสนอพ่วงท้ายไป สู่คณะรัฐมนตรี และได้ข้อคิดเห็นที่เป็นประโยชน์นะครับ ผมก็ขออนุญาตเรียน เพิ่มเติม เสริมในสิ่งที่ท่านได้กรุณา ให้ข้อสังเกตนะฮะ ท่านแรกท่านศาสตราจารย์กาญจนรัตน์ ลีวิโรจน์นะครับ ท่านพูดถึงข้อสังเกตในข้อ 7.2 และ 7.3 ท่านเห็นด้วย แต่ท่านตั้งข้อสังเกตว่า น่าจะกำหนดให้ชัดเจนว่าควรจะให้ใครปฏิบัติ อย่างไรหรือไม่ ที่จริงเรื่องของข้อสังเกตเนี่ย มันก็มีได้หลายมิติ เป็นข้อสังเกตของกฎหมายเพื่อให้คนคือคนบางคนอ่านกฎหมายแล้วก็ยังไม่รู้ กฎหมายบางฉบับยาว บางฉบับมันมีที่มา กฎหมายฉบับนี้มีที่มา เรายกเลิกพระราชบัญญัติ อันเดียวกันเนี่ยของปี 42 นั่น 22 ปีที่แล้ว แล้วทำไมเราถึงยกเลิกผมจึงมาเขียนไว้ในข้อ 7.1 ให้คนที่มาอ่านแค่นี้ ก็จะเข้าใจ ที่ไปที่มาเข้าใจถึง ลอจิก ขออนุญาตที่ใช้ภาษาอังกฤษเพราะไม่รู้จะแปลเป็นภาษาไทยว่าอย่างไร ว่าทำไมถึงต้องมายกร่างฉบับนี้ทำไมถึงยกร่างแบบนี้ทำไมถึงมาลดเหลือ 3,000 คนก็ยื่นได้ทำไมมาลดเหลือ1 ใน 20 จึงได้มาเน้น ให้คนที่อ่านกฎหมายเนี่ยมาดูข้อสังเกตข้อหนึ่งอ๋อ ที่เขายกร่างฉบับปี 64 เนี่ยเอาหรืออาจจะเป็น 65 นะครับกว่าจะผ่านโปรดเกล้า ก็ด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้มันไม่ใช่อะไรที่เป็นการพรรณนาการพรรณนาบางอย่างมีประโยชน์ครับ เพราะคนไม่สามารถจะเข้าใจกฎหมายทุกฉบับได้ และเราก็ไม่ได้ไปเสียเนื้อที่อะไรก็ 5-6 บรรทัดนะ กลับไปของท่านอาจารย์กาญจนรัตน์ที่ผมเคารพแล้วก็ ไม่เคยโต้เถียงท่านในแง่มุมของกฎหมายเลยได้เลยนะครับ เพราะท่านผ่าน เรื่องต่างๆเหล่านี้มามากมาย แต่ผมฝากข้อสังเกตไว้นิดนึงว่า เรามีอยู่ในมาตรา 18 นะฮะถ้าท่านจะตามผมไปที่มาตรา 18 มาตรา 18 เนี่ยได้กำหนดไว้กำหนดหน่วยงานไว้ชัดเจนเลย ให้กระทรวงมหาดไทยและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทยนี่ก็ยังรวมถึงหน่วยงานภายใต้กระทรวงมหาดไทย อย่างเช่นกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ทำหน้าที่หลักในการกำกับดูแล การดำเนินงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง 7,850 แห่ง ดำเนินการแก้ไขเพิ่มเติมบรรดาระเบียบข้อบังคับประกาศหรือคำสั่งที่เกี่ยวกับการเข้าชื่อเสนอข้อบัญญัติท้องถิ่นให้สอดคล้องกับพระราชบัญญัตินี้ให้เสร็จ แล้วเสร็จภายใน120 วัน นับตั้งแต่วันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับ ก็ตรงนี้แหละครับมันเป็นการบอกกล่าวกับกระทรวงมหาดไทยและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นว่า มีข้อสังเกตนะหลายข้อ มี 7.2 7.3 เนี่ย ในการออกกฎระเบียบต่างๆท่านก็ควรจะนำไปใส่ไว้ด้วยนะฮะ ที่จะให้มัน ครอบคลุม ประเด็นเหล่านั้นตามที่วุฒิสภาเสนอถ้าท่านเห็นว่าเป็นประโยชน์ ต่อไปนะครับ ท่านสุรเดชผมต้องขอบพระคุณท่านที่ สนับสนุนและก็ชื่นชมกับร่างกฎหมายฉบับนี้23 ปีนะครับตั้งแต่ปี 2542 เนี่ย ที่กฎหมายฉบับแรกออกมา ตามรัฐธรรมนูญ 2540 มาตรา 287 นั่นกำหนดไว้เลยให้ประชาชนมีสิทธิ์เข้าชื่อเสนอข้อบัญญัติท้องถิ่นได้อยู่ในรัฐธรรมนูญปี 40 มาตรา 287 แล้วก็จึงมีกฎหมายออกมาเมื่อปี 42 แต่จนถึงวันนี้เนี่ย ยังไม่มีใครเสนอ ข้อบัญญัติท้องถิ่นได้แม้แต่ครั้งเดียว ทั้งที่เรามีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นถึง 7,850 แห่งนะครับ อย่างกรุงเทพมหานครเนี่ยมีผู้มีสิทธิ์ที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งประมาณ3 ล้านคน ต้องใช้ ผู้มีสิทธิ์1,500,000 คน เข้าชื่อกันถึงจะเสนอข้อบัญญัติได้ครับ แต่วันนี้เหลือ 3,000 คน เพราะในอนาคตเราจะเห็นข้อบัญญัติที่เสนอในกรุงเทพมหานครเนี่ยของคน 3,000 คนเนี่ยผมว่ามากพอสมควร แต่จะดีจะเหมาะสมหรือไม่ก็อยู่ที่สภา ของกรุงเทพมหานครเป็นผู้พิจารณาว่าจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะฮะ ของท่านวัลลภนะครับ ท่านได้ข้อสังเกต ในข้อ 7.6 ของคำนิยามว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง อย่างที่ผมได้กราบเรียน ข้อสังเกตบางอย่างเนี่ย มันอาจจะเป็นแบบปลายเปิด มันกำลังบอกกับ ผู้คนว่า คุณน่ะไม่มีสิทธิ์นะที่จะมาเข้าชื่อ ถ้าคุณเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในท้องถิ่นนี้ ถ้าคุณยังไม่เคยผ่านการเลือกตั้ง เพราะเขาคิดร้อยละ1 ใน 20ของผู้มีสิทธิ์ ที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งที่แล้วนะครับ มันแล้วถ้าเราเปลี่ยน ย้ายที่ย้ายท้องถิ่นเนี่ยย้ายทะเบียนบ้านเนี่ยเราก็ยังไม่มีสิทธิ์ ซึ่งมันก็เป็นที่น่าเสียดาย ผมก็ไม่ได้เสนอให้แก้ตรงนี้เพราะการแก้ก็จะยิ่งลำบากยากขึ้นนะ ก็จึงเพียงแต่เป็นการให้ข้อสังเกตว่า สิ่งที่เขียนไว้ในกฎหมายเนี่ยมันไม่รวมถึงผู้ที่ย้ายทะเบียนบ้าน จะได้ไม่ต้องมาสอบถามกัน ในอนาคตเมื่อไปอ่านกฎหมายแล้ว ถ้าดูข้อสังเกตของวุฒิสภาก็จะรู้ว่าทำไมท่านไม่มีสิทธิ์เพราะท่านยังไม่เคยไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งท้องถิ่นท่านจึงยังไม่ใช่เป็นผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะเข้าชื่อเสนอข้อบัญญัติท้องถิ่น ของท่านวันชัยสอนสิรินะครับ ท่านอยากจะให้มีข้อสังเกตในการเชิญชวน ในการที่จะกระตุ้นให้ ประชาชนได้รับทราบถึงสิทธิอันนี้ ที่จริงผมได้เขียนไว้ในข้อ 7.5 อยู่แล้วนะฮะ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นควรจะทำศูนย์รวมข้อมูลและแลกเปลี่ยน เรียนรู้ร่างบัญญัติข้อบัญญัติท้องถิ่น อันนี้เราเขียนขึ้นมาเพราะเราเข้าใจดีว่าท้องถิ่นเล็กๆเนี่ย ประชาชนจะไม่รู้หรอกว่าจะไปคิดถึงข้อบัญญัติท้องถิ่นอย่างไร บางคนยังไม่เข้าใจคำว่าข้อบัญญัติท้องถิ่นด้วยซ้ำไป ซึ่งเราให้คำนิยามไว้ก็คือเป็นข้อบัญญัติของท้องถิ่นนั้นๆถ้าเป็นของเทศบาลก็เป็นเทศบัญญัติ เพียงแต่ข้อบัญญัตินั้นต้องไม่ขัดกับกฎหมายหลักหรือกฎหมายของประเทศ มันเราจึงได้ให้ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเนี่ยดำเนินการจัดทำศูนย์นี้ขึ้นมา ซึ่งศูนย์นี้ก็จะ ดำเนินการในการที่จะเผยแพร่ ข้อบัญญัติท้องถิ่น ที่อาจจะเป็นตัวอย่างหรือเป็นประโยชน์ แก่คนในท้องถิ่นที่จะไปคิดว่าท้องถิ่นเขาควรจะเสนอข้อบัญญัติแบบไหน ก็ขอบพระคุณท่านจเด็จอินสว่างนะครับที่ได้พูดถึงการนำระบบเทคโนโลยีเข้ามาใช้ ในการจัดตั้งศูนย์นี้ ก็ผมก็เชื่อว่าปัจจุบันนี้เนี่ย การจัดทำศูนย์ข้อมูลต่างๆที่เกิดขึ้นในบ้านเราเนี่ยในหลาย กระทรวงทบวงกรมเนี่ย ก็ใช้เทคโนโลยีนะฮะใช้อย่างน้อยก็อินเทอร์เน็ต บางแห่งก็มีแอปพลิเคชัน อย่างของคณะกรรมการการเลือกตั้งจะเลือกตั้งแต่ละครั้งเนี่ย จะมีแอปออกมามากมายนะครับให้เรา เชิญชวนแล้วก็ติดตามแล้วก็เข้าไปดู ถึงคุณสมบัติถึง บทลงโทษต่างๆ ก็คิดว่า ของท่านสุดท้ายนะครับ ซึ่งท่านอยู่นั่งใกล้กับผมแล้วก็ได้ปรึกษาหารือกันมาเป็นประจำในหลายเรื่อง คือท่านพลโทสานิตมหาถาวร ท่านพูดถึง มาตรา 2ท่านพูดในเรื่องนี้ในกฎหมายหลายฉบับ ที่ว่าพระราชบัญญัตินี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป แต่ท่านก็บอกว่ามันก็มีกฎหมายรองมีกฎระเบียบข้อบังคับที่ต้องออกอีกเยอะแยะ ถ้าไปกำหนดอย่างนั้นในทางปฏิบัติ มันก็ทำไม่ได้นะซึ่งเราก็เขียน ไว้อย่างที่ท่านให้ข้อสังเกตนั่นแหละ มันอยู่ในมาตรา 18 วรรค 2นะฮะ ถ้ายังไม่มีการแก้ไขยังไม่มีระเบียบใหม่ออกมาก็ให้เป็นหน้าที่ของประธานสภาท้องถิ่นกำหนด ผมก็เชื่อว่า ข้อบังคับต่างๆมันก็มีไม่เยอะในกฎหมายฉบับนี้นะฮะ อาจจะเป็นระเบียบในการ เสนอเรื่องซึ่งก็มีอยู่แล้วเพียงแต่มาปรับแก้ให้สอดคล้องกับกฎหมายฉบับใหม่นี้เมื่อ ได้โปรดเกล้าลงมาแล้ว มันในช่วงระยะเวลาที่กำหนดไว้เนี่ย ก็น่าจะสามารถดำเนินการได้นะครับ และส่วนถ้า แล้วการเข้าชื่อกันกว่าจะเสนอ ข้อบัญญัติเป็นครั้งแรกๆเนี่ยก็ต้องใช้เวลานะฮะ ผมคิดว่าอาจจะต้อง 5-6 เดือนขึ้นไปกว่าจะมีการรวมตัวกันเพื่อเสนอข้อบัญญัติ ให้กับท้องถิ่นที่ตัวเอง อาศัยอยู่นะครับมัน ก็จึงไม่ได้ไปแก้ไข และกฎหมายส่วนใหญ่ก็จะ บัญญัติไว้ในลักษณะนี้ ครับก็ขออนุญาตรบกวนเวลาท่านสมาชิกเพียงแค่นี้ แล้วเราก็จะไปพิจารณาว่า สิ่งใดที่น่าจะเป็นประโยชน์นะสมควรจะเพิ่มเติมก็จะดำเนินการให้กราบขอบคุณครับท่านประธานครับ